สนับสนุนโดย เอฟ บี แบตเตอรี่ รุ่นไฮบริด ไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้คุยกันเรื่องบิ๊กอายนะครับหลังจากเกิดประเด็นที่คุณหมอจักษุแพทย์โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าได้เปิดเผยเพื่อจะเตือนภัยเด็กวัยรุ่นนะครับปัจจุบันที่นิยมใส่บิ๊กอายกัน วันนี้อยู่กับจักษุแพทย์โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าคุณหมอถาปนวงศ์ถาปนวงศ์ตั้งอุไรวันนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ และเป็นผู้ป่วยจากการใส่บิ๊กอายน้องเต้ศิริลักษณ์แสงทรัพย์นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยที่ให้เกียรติมาบอกเล่าเรื่องราวให้ฟัง
ค่ะ
น้องเต้เป็นข่าวก่อนหน้านี้ว่าไปซื้อบิ๊กอาย
ค่ะ
ที่ห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
เป็นยังไง
ก็คือเริ่มแรกก็ไปซื้อตามปกติทั่วไปค่ะ
อืม
ตามคนอื่นแฟชั่นนะคะค่ะ
ราคาเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาท
ค่ะ
อืม
พอซื้อมาคู่นี้ใส่ได้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
อืม
แล้วก็ได้เกิดเหตุนะคะ
มันเป็นยังไงตอนนั้นก่อนจะไปหาหมอ
ก็คือ เริ่มแรกก็คือหนูใส่ใช่ไหมคะวันที่ยี่สิบเจ็ดหนูใส่ตอนประมาณสามทุ่ม
อืม
แล้วหนูไปถอดตอนประมาณตีสาม
ครับ
แล้วพอแล้วหนูก็นอนค่ะ
อืม
แล้วได้ตื่นเช้ามาประมาณสิบโมง
อืม
ก็เริ่มมีอาการตาแดงค่ะ
อืม
แล้วก็ อืมเคืองตา
ครับ
พอเคืองตาเสร็จคราวนี้ปวด
อืม
แต่ความแต่ปวดมันจะปวดมากที่สุดเลยค่ะ
ครับ
ปวดแล้วหนู
ปวดคือปวดในลูกตา
คือปวดตอนแรกจะปวดตรงหนังตาก่อนค่ะแล้วเข้าไปปวดในตา
อ่า ครับ
พอปวดหนูกินยาพาราแก้ปวด
อืม
สองเม็ดพอหมดฤทธิ์ยาอย่างเงี้ยค่ะก็ปวดอีก
อืม
ก็ต้องกินไปเรื่อยๆ
อืม
พอว่าถึงประมาณเที่ยงคืนนะคะอาการหนักขึ้นรู้สึกว่าเคืองตาค่ะเวลากระพริบตาแล้วเหมือนแบบว่ามีอะไรติดอยู่
ครับ อืม
พอเที่ยงคืนนี้หนูดูใช่ไหมคะมันมีเหมือนขาวๆอะค่ะเท่า
ไปส่องกระจกดู
ค่ะ
อืม
เท่าประมาณปลายเข็ม ติดอยู่ตรงตาดำหนู
เป็นจุดเล็กๆเองนะแค่นั้นอืม
ค่ะจุดเล็กๆประมาณปลายเข็มอะค่ะ
อ่า
อยู่ในตาดำอะค่ะ
อืม
แล้วหนูก็ขยี้มันแบบจะเอามันออกนะคะ
นึกว่าอะไรติด
ใช่ค่ะ
อืม
แต่มันไม่ออก
อ่า
แล้วพอ มันทนไม่ไหวอะค่ะมันเคืองมากแล้วหนูรุ่งเช้าหนูก็เลยรีบมาหาหมอที่พระนั่งเกล้าค่ะ
ปวดจนทนไม่ไหว
ค่ะปวดตอนหนูก็กินยาตลอดเลยนะคะ
กินพารา
ค่ะ
อืม
ทุกๆสี่ชั่วโมงนั้นหนูกินพอปวดหนูกินเพราะมันปวดเบ้าตาเหมือนตาจะหลุดอะมันปวดมาก
ปวดเหมือนตาจะหลุดอย่างนั้นเลย
ปวด ค่ะปวดตรงเบ้าปวดตุบตุบตุบเลยค่ะ
อืมพอไปถึงมือหมอเป็นไงครับคุณหมอถาปนวงศ์
ก็ก็ตกใจนิดหน่อยนะครับเพราะว่ารู้เลยฮะก็หนังตาบวมแดง
ครับ หนึ่งคือหนังตาบวมแดง
เปิดหรือไม่ขึ้นหนอง
ค่ะ
จะลืมตาไม่ขึ้น
หนองเขียวเคลอะตาหมดเลยครับ
เราจะรู้ว่าขี้ตา
ขี้ตาครับแต่มันเยอะกว่าขี้ตา
แต่ตอนตอนกลางคืนมันยังไม่มีเนาะ
กลางคืนยังไม่มี
ไม่มี
มีแต่ขี้ตาเริ่มมีมาค่ะข้างข้างนอกเนี่ย
อ่า อ่า
ค่ะ
แต่พอเช้ามาละ
เต็มเลยครับเคลอะตาเหมือนกับหนองปะปะปะอยู่ที่ขอบ
จริงๆก็คือหนองอ่ะมันจะเขียวๆอย่างนั้นใช่ไหมอืมอืมอืม
หนองเลยครับหนองครับเขียวครับใช่ครับ แล้วพอเปิดดูก็ เป็นอย่างนี้เลยครับ
เออให้ดูนะฮะ
เป็นอย่างนี้เลยครับตาของน้องเขา
อ่า เป็นอย่างนี้คือ
<coughs> มีแผลที่ตาดำตรงกลางพอดีแล้วก็มีหนองที่ช่องหน้าม่านตาอย่างนี้เลยนะครับแต่ใหญ่กว่านี้อีกครับ อยู่ตรงกลางนี่นะคุมคุมรูตาดำเลยครับ
เอาตอนกลางคืนน้องยังบอกแค่ปูรูเข็มปลายเข็ม
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่นะครับไวถึงขนาดนี้เลยครับ
ไวขนาดนี้
ครับ
มันมันคืออะไรเป็นแผลที่มันลาม
ลามครับลามทั้งข้างนอกแล้วก็กินลึกแล้วมีหนอง
ไอ้แผลที่มันโดนที่ตาดำเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
แต่เราม่านบอกเราตกลงเราปกติเราจะมีม่านตา
ครับ
มีม่านตาชั้นหนึ่งก่อนจะไปถึงลูกตาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันมันไม่ได้เป็นแผลเฉพาะข้างนอกเหรอ
มันเป็นแผลที่แก้วตาดำแก้วตาดำเราบางมาก
อืม
มันกินค่อยๆกินกินลึกกินกว้าง
เออ
แล้วก็ การอักเสบของมันปฏิกิริยา <coughs> ทำให้น้ำใน ช่องหน้าม่านตาอักเสบมีหนองที่ช่องหน้าม่านตา
เออ
ก็คือมันเบ็ดเสร็จเลยครับมันมีแผลที่หน้าม่านตาแล้วก็เราเรียกว่าตาอักเสบ
เออ
ลูกตาอักเสบครับ
ครับอันนี้คือประมาณสักสามสิบชั่วโมงหลังจากที่ใส่
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ถึงด้วย
ไอ้เริ่มเห็นจุดขาวๆตอนกลางคืนประมาณสักเที่ยงคืน
ค่ะ
อ่า
แต่พอมาถึงผมประมาณสิบโมงเช้า
ประมาณ
เป็นอย่างนี้แล้วครับ
โอ้ เริ่มเห็นจุด แต่ไปเช้าเนี่ยแปลว่ามันลาม
ไวมากครับ
อ่าเราสันนิษฐานว่ามันเกิดจากอะไร
ก็ตัวเดิมๆครับ <coughs> ติดเชื้อที่เป็นแผล ติดเชื้อที่กระจกตาดำจาก ตัวตัวเชื้อโรคตัวหนึ่งซึ่งเดิมๆมาอยู่นะครับก็คือ Pseudomonas aeruginosa ซึ่งเป็นเชื้อที่เป็นขาประจำของคนที่ใส่คอนแทคเลนส์โดยเฉพาะ big eye
หลังจากที่เอาไปเพาะเชื้อก็ใช่เลยขึ้นตัวนี้เลย
ใช่เลยครับใช่ตัวนี้เลยครับ
ไอซูโดโมแนสที่ว่านี้เนี่ยนะฮะขึ้นชื่อแล้วเกิน
ใช่ครับครับผม ใช่ครับ
อ่าใช่เลยและเชื้อตัวนี้อันตรายของมันคือ
ใช่เลย ก็คือทำให้ <coughs> กินเนื้ออ่อนแล้วก็ ทำให้ลูกตาอักเสบทั้งลูกตาได้ เร็ว
เร็ว
เร็วมาก
ฤทธิ์ของมันเร็ว
และถึงขั้นถ้าหากว่าเราช่วยไม่ทันลูกตาเน่ามากเชื้อเข้ากระแสเลือดได้ครับ
เชื้อเข้ากระแสเลือด
ครับ
ถ้าลาม
ครับ
คือไม่ได้ควักลูกตาออกให้มันเพาะเชื้ออยู่ในลูกตา
ครับ
จนมันเข้าสู่กระแสเลือดเสียชีวิตได้
ได้ครับเซฟซิส
นี่ยังเคราะห์ดีจริงๆเป็นเคราะห์ เพราะไปโดนอย่างนี้แต่ยังดีอยู่บ้างตรงที่รีบมาหาหมอเร็ว
ครับ ครับ
แต่ถึงกระนั้นก็เรียกว่าโอ้โห
เร็ว ก็ก็
จากรูเข็มมาฮะ
ใช่ครับ
สิบชั่วโมงถ้าฟังจากหมอเนี่ยอู้
มันกินกว้างแล้วก็กินลึกเกือบทะลุครับแต่ยังไม่ทะลุ
มันไปขนาดไหน จากที่เห็นรูเข็มตอนที่เช้าคุณหมอเห็นที่กว้างขนาดไหน
ประมาณ หกมิล
โอ้โห
หกมิลหกมิลครับเส้นผ่านศูนย์กลาง
รูเข็มนี่ก็สักมิลหนึ่ง
ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง
ใช่ไหมฮะ
ศูนย์จุดห้ามิลอ่ะ
แต่มันก็โอ้โหโตขึ้นแต่ที่สำคัญคือมันกินลึกเข้าไป
เริ่มกินลึกเข้าไปครับ
เพียงแต่ยังไม่ทะลุ
ครับ
เพราะฉะนั้นการรักษาในเบื้องต้นคุณหมอก็อธิบายได้ว่าก็ให้ยาก่อน
ให้ยาทั้งยาฉีดเข้าเส้นเลือด
อ่า
นะวันละเจ็ดเข็มครับสองอย่างสองขนาน
อืม อืม
แล้วก็ยาหยอดตา
ครับ
สองอย่างทุกชั่วโมงเลยครับ
คือตอนนั้นก็คาดการณ์แล้วเป็นไอซูโดโมแนสที่ว่านี้
แน่นอนครับ
ก็คือเอายาที่ฆ่าตัวเชื้อนี่ก่อน
ใช่ครับ
ฉีดเลย
ครับ
อัดเต็มที่เลย
อัดเต็มที่ครับ
โอ้โหขนาดอัดเต็มที่ ก็ยังเหนื่อยเลย
ก็ก็อยู่โรงพยาบาลตอนเดือนหนึ่งครับนี่เพิ่งออกมาได้หนึ่งหนึ่งอาทิตย์ครับ ก็เป็นทั้งหมดห้าห้าสัปดาห์ห้าอาทิตย์แล้วครับ
ห้าอาทิตย์
ก็ยังก็ยังเคืองก็ยังมีเคืองตาบ้างและทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้แล้วก็ต้องมีการอักเสบเป็นครั้งเป็นคราวนิดๆหน่อยๆ
อืม อย่างเคสน้องเต้เนี่ยคือตอนนี้เนี่ย เห็นไหม
เห็นครับ
เห็น
เห็นบางๆเหมือนมีกระจกฝ้ากั้นอยู่ นะครับข้างๆใสเหลือบไปเนี่ยยังใสอยู่แต่ตรงกลางเนี่ย ขุ่นเห็นลางๆเห็นเป็นแค่รูปร่างไม่เห็นรายละเอียด
แต่ว่าตาขวาของเต้เนี่ย ถ้าตรงเป๊ะเนี่ยเหมือนมีฝ้ามากั้น
มอง ค่ะ
ครับ
ฝ้าขุ่นๆก็คือถ้าเปิดมองตรงเนี่ยหนูจะมองไม่ไม่ชัด จะเห็นเป็นลางๆนะคะแต่ต้องต้องอาศัยมองตรงร่องข้างจมูกนะจะเห็น
เออ เออ
เวลามองก็หนูลองมองเนี่ย
คือก็ต้องใช้ตาซ้ายช่วยปกติ
ค่ะ
เป็นหลักนะครับ
แต่ถ้าจะมองตาขวาก็คือต้องให้มันมองอย่างนี้
ค่ะ
เป็นหลักนะครับ
หันเพื่อให้หัวตามอง
ถ้า ถ้าเปิดสองตาเนี่ยหนูมองเห็นชัดค่ะแต่แต่มองไปตรงกลางคือถ้าถ้ามองข้างเนี่ยคือมองไม่เห็น
เออ อันนี้คงอธิบายได้เรื่องของสายตา
เห็นลางๆ
ครับก็สายตาเลือนรางนะครับ
โอกาสหาย
ไม่มีครับก็เป็นแผลเป็นนะครับ
ไม่มีโอกาสหายหรอ
ไม่มีครับมีโอกาสไม่มีโอกาสหายจะเป็นอย่างนี้ตลอดตลอดชีพครับ คือทางทางหนึ่งก็คือต้องทำ ต้องทำไม่นั่นฮะเปลี่ยนแก้วตาดำที่เราบริจาคดวงตานะครับ
คือไม่สามารถที่จะซ่อมมันได้ละ
ซ่อมไม่ได้ครับมันมันเป็นแผลเป็นนี่ครับต้องเปลี่ยน
เราลอกม่านอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้นะครับมันกินลึกทุกชั้นของแก้วตาดำเลยครับ
ถ้าเป็นดวงตามันกินลึกยังไงคุณหมอสมมติดวงลูกตาเราก็เป็นกลมๆนี้ไหมฮะ
คือ <coughs> ตรงนี้ <coughs> ตรงนี้นะครับมันเป็นฝา ซึ่งเป็นเป็นฝาเหมือนฝากะลาเลยครับ
ครับ
มันกินลึกคือพูดง่ายๆถ้ามันมันกินลึกไปทุกชั้นของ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 ไอ้แก้วตาดำ <coughs> มันก็ไม่มีทางนะครับนอกจากเจาะมันออกแล้วเอาหนึ่งเปลี่ยน
ค่ะ
แผล
เครียดนะเนี่ยเต้
เครียดค่ะ
เครียดครับ
ฮะ
เครียด
มันไม่น่าเชื่อมจะลามได้ขนาดนี้
ค่ะ
เป็นยังไงพอรู้ว่ามันไม่มีทาง
ก็ทำใจอะค่ะแต่อันนี้ก็ดีดีนะคะหนูก็แบบ ยังไงดีใจขึ้นมาครึ่งหนึ่งอะค่ะดีกว่าต้องตาบอดนะคะตอนแรกหูที่คุณหมอเห็น
อืม
คุณหมอบอกหนูห้าสิบห้าสิบอะค่ะ
ตอนแรกที่บอก
หรือไม่ก็ฟักอย่างเดียวหนูหนูตอนนั้นหนูทำใจไม่ได้ แต่ถึงค่ะตอนแรกทำใจไม่ได้เลย
ตอนแรก อาจจะบอด
ค่ะ
มีโอกาสครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
หรืออาจจะถึงขั้นต้องควักลูกตาถ้ามันจะติดเชื้อเข้าสู่กระแสเลือด
ใช่ ค่ะ
พอหมอบอกปุ๊บ
หนูแทบช็อกเลยตอนนั้นแบบ ทำใจไม่ได้ค่ะรับไม่ได้
เออ
แต่พอมาถึงตอนนี้ค่ะก็ ดีขึ้นมาแล้วค่ะได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลย
แต่เป็นบทเรียนสำคัญเลยนะ
ค่ะ
ใส่บิ๊กอายมานานเนี่ย
หนูใส่มาสองสามปีแล้วค่ะ
สองสามปีใส่เอียประเภทไหนยังไง
ใส่แบบนี้ค่ะบิ๊กอายค่ะแฟชั่น
แฟชั่น
ค่ะ
ใส่สีด้วยลูกตาดำใหญ่ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เอออันนี้มาใส่เพื่อให้ลูกตาดำมันใหญ่
ค่ะ
ใช่ครับ
ดูเป็นแบ๊วอ่ะเพื่อง่ายๆ
แล้วแบบ
ค่ะ
ใส่มาสองสามปีแล้ว
ค่ะ
ไม่เคยมีปัญหา
มีค่ะมันจะมีอาการบ้างคือตาแดงแบบเวลาแบบเราใส่แล้วแบบโดนลมโดนอะไรเงี้ยตามันจะแห้ง
เออ
เราก็จะขยี้มันอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะเคืองแดงปกติ
เออ เออ อืม
แต่พอทิ้งสักพักหนึ่งมันก็จะหายหายค่ะพอเราล้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
จะหายแต่เคสที่หนูเป็นนี่คือมันไม่หายมันหนักขึ้นนะคะ
อืม มันหนักขึ้นเคยตามข่าวบ้างไหมเรื่องบิ๊กอายอันตรายของมัน
เคยได้ยินนะคะก็เคยได้ยินบ้างอะค่ะ แต่ก็แบบว่าหาหนูก็กลัวนะคะแต่ก็แบบความอยากใส่อะค่ะ
อืม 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 ใส่แบบค้างคืนไหมหมายถึงว่าข้ามวันไหม
ไม่ค่ะปกติหนูก็ใส่แบบ ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยก็ถอดเนี่ยค่ะวันต่อวันเนี่ยค่ะ
ใส่วันต่อวัน
ค่ะ
ก็ไม่ได้ใส่แล้วหลับไปอะไรก็ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ได้ใส่แล้วหลับ
กรณีของคุณเต้เนี่ย <coughs> อยู่ที่ความสะอาด
ความสะอาด
ของเขาที่ปรากฏว่าเพาะเชื้อขึ้นที่ ตลับน้ำยาแช่เลนครับ
อุ้ย
ใช่ครับ
คือที่ซื้อมาร้อยแปดสิบเนี่ยก็มีตลับน้ำตลับมาให้ด้วย
อ่ามีมีตลับแล้วมีน้ำยาเราซื้อน้ำยาเองแ
ค่ะมีจะมีตลับ ใส่
อ่า
ต่แล้วก็น้ำยาเราเอาน้ำยานั้นมาเพาะเชื้อทั้งสอง chamber
เออ
ขึ้นเหมือนกันกับที่ตาเลยครับ
ไอ้น้ำยาที่คือน้ำยาแช่เลน
น้ำยาแช่เลน
ในตลับนะคะ
ไม่ เป็นตลับเลยนะ
เป็นตลับ
เพราะเชื้อเชื้ออยู่ในนั้นเลย
ครับ
ซูโดโมแนสตัวเนี้ย
ครับ
แปลว่า
แปลว่า <coughs> เชื้อที่มาสู่ตานั้นมาจาก ใน chamber ครับ
อืม
และใน chamber นั้นก็คืออาจจะไม่สะอาด เราก็เพาะเชาะเชื้อน้ำยา น้ำยาเพาะเชื้อน้ำยาที่ขวด
อืม
ก็ไม่ขึ้นแสดงว่าเชื้อนั้นมาจากอยู่ใน
อืม
chamber เองอาจจะ รักษาความสะอาดของช่องไอ chamber นั้นไม่ดี
อืม
นะฮะอันนี้เป็นเป็นเป็นอุทาหรณ์ว่าการใส่คอนแทคเลนส์เนี่ย น้ำยาต้องสะอาด chamber ต้องสะอาดร่างกายต้องสะอาด
เชื้อมันมาจากไหนซูโดโมแนส
มันมีอยู่ทั่วๆไปนะครับตอนนี้ยิ่งอากาศชื้นอย่างนี้นะครับ โอกาสที่เชื้อนี่เจริญเติบโตไวมากรวมทั้งในร่างกายอุณหภูมิสามสิบเจ็ดองศา
อืม
ตัวนี้จะแพร่แพร่เชื้อได้ได้เร็วและรุนแรงถ้าหากว่า host หรือว่าไอตัวที่มันไปเกาะอยู่เนี่ยอ่อนแอมันจะโจมตีทันทีเลยครับ
แปลว่ามันอาจจะอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
อาจจะอยู่ที่มือผม
ใช่ครับ
อาจจะอยู่ที่ตัวผม
ใช่ครับ
อยู่ในตัวอยู่แล้ว
อยู่ก็ได้ทั่วๆไปมาจากฝุ่นมาจาก ขี้โคลน
เป็นเชื้อที่มีอยู่ทั่วไปไม่ได้เชื้อหายาก
ทั่วไป ทั้งผลไม้ก็ยังมีครับทั้ง ผลไม้หรือผัก ตามอากาศ ตามช่องแอร์อะไรมีหมดครับตามใยแมงมุม ตามขี้คือขี้ฝุ่นมีหมดครับไปทั่วไปถ้าหากไม่ สิ่งแวดล้อมไม่สะอาดมีหมดครับ
มีโอกาสมันก็ขึ้นอยู่กับจุดที่มันจะโจมตีเราอ่อนแอ
ใช่ครับ จุด
เชื้อตัวนี้เฉพาะตาไหมฮะ
ไม่ครับมีทั้งตามร่างกายตามแผล โดยเฉพาะแผลติดเชื้อที่คนผ่าตัดที่กระดูกแผลติดเชื้อจากไฟไหม้น้ำร้อนลวกเชื้อพวกนี้จะชอบมาก
อืม อืม ตอนนี้ตามันเป็น
มัน
เป็นอวัยวะที่อ่อนแอไหม
อ่อนแอมากครับ
อ่อนแอ
อ่อนแอเพราะมันจะเร็วเร็วกว่าส่วนอื่นหน่อยไอ้ตัวนี้มันเป็นธรรมชาติมันนะถ้าเล่นเมื่อไหร่ก็เล่นไม่เลิกแล้วก็ยาวด้วยครับรุนแรงและยาว
โอ้โห แล้วมันมันมัน
ดื้อยื้อยาได้ง่ายด้วยครับ
ดื้อยาด้วย
ดื้อยาง่ายด้วยครับ
แปลว่าบางทียาฆ่ามันเอาไม่อยู่
ผมยังหวั่นใจเลยว่าเชื้อมันจะดื้อยาไหมเผอิญว่า เชื้อที่เราเพาะเชื้อว่า sensitive ต่อยานี่มัน sensitive มันตรงกันยังเบาใจไปแต่ก็วางใจไม่ได้ก็จะข้างเดือนหนึ่งแล้วก็โอเคค่อยๆวางใจหน่อยครับ
อืม อืม แปลว่าถ้าเราให้ยาฆ่าซูโดโมแนสตัวที่ติดอยู่กับน้องไม่ได้แปลว่าจะเอาอยู่
ครับมันอาจจะจะดื้อตัวนั้นก็ได้
อาจจะเป็นตัวที่ดื้อไปแล้วก็ได้
มันจะดื้อตัวใหม่ตัวที่เราให้ก็ได้เหมือนกันในโอกาสในในช่วงหนึ่งที่เรารักษาอยู่
ไม่ได้แปลว่าพบมีอาการปุ๊บไปหาให้ยาอัดปุ๊บแล้วจะเอาอยู่อย่างน้องทุกคนไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อาจจะเคราะห์ร้ายไปเจอเอาไม่อยู่
ใช่ครับ
อาจจะกินลึกไปกว่านี้อันนี้พูดให้ดูๆเนี่ยนะฮะเป็นไปได้เลย
จริงครับ ได้เลยครับ
กัดทะลุจนตาเสีย
ครับ
บอดสนิท
ครับ
ต้องควักลูกตา
ครับ
ถ้าไม่ควักลูกตาอาจจะติดเชื้อเข้าสายเลือด
ใช่ครับ
ซึ่งตัวนี้ทำให้เสียชีวิต
ได้ครับ
แล้วอย่างน้องเขาเนี่ยหรืออย่างบิ๊กอายทั่วไปมันเข้าไปได้ยังไง
คือมันมัน
คือโอเคมันอาจจะอยู่ในน้ำยาหรืออาจจะอยู่ในธรรมชาติขยี้ตามันต้องเป็นแผลก่อนไหม
มัน มัน เป็นแผลก่อนดีครับการ กลไกการเกิดของแผลพวกนี้มันต้องมีแผลที่ผิวหน้าตาดำก่อน
คือถ้าไม่มีแผลมันก็เข้าไม่ได้
มันมันเข้าไม่ได้หรือไม่อีกทีหนึ่งก็คือ ใส่ปุ๊บไม่เศษฝุ่นละอองเล็กๆเศษอะไรเล็กๆหน่อยๆคลุกกับเชื้อมามาอยู่ใต้คอนแทคเลนส์และขยี้แล้วก็เอานำมันเข้าทันทีเลย
โอ
สอง้สองแบบนะครับ
คืออาจจะใส่แล้วที่มันมีแผลอยู่
ครับ
แผลที่กระจกตามันอาจจะเกิดขึ้นจาก
จากการบดขยี้ เพราะบางมาก
สมมติผมขยี้ตาทั่วไปเนี่ย
เป็นได้ครับ
เป็นแผลได้แล้ว
ครับ
หรือถ้าใส่บิ๊กอายตัวนี้สมมติน้องเขาเนี่ย ใส่เข้าไปแล้วเกิดระคายเคืองตอนแรกแค่ระคาย
มันระคายเคือง ครับ
ขยี้
ครับ
อาจจะบดทำให้มันเกิดแผลไอซูโดโมแนสอยู่ในเลนส์ตัวนี้อยู่ในบิ๊กอายตัวนี้
อยู่ในน้ำตาอยู่ในเหงื่อเราอยู่ แถวแถวใบหน้าเรามันโอกาสเข้าไปก็ได้ครับ
เข้าได้หมด
ได้ครับ
จากการขยี้ตาเท่านั้นแหละเกิดแผลขึ้นทันที
ครับ ครับ
แล้วในเวลาแป๊บเดียว
ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ
ซูโดโมแนส
ครับ
ทะลุได้ถึงขนาดนี้
ครับ
โอ้โห เยอะไหมคุณหมอ
ก็ผมคิดว่าก็มีมาเรื่อยๆแล้วแต่ไม่เป็นข่าวเท่านั้นเองครับ
อืม
อาอาจจะรุนแรงบ้างไม่รุนแรงบ้างก็แต่เดี๋ยวนี้หลังจากที่เคย <coughs> ได้คุยกับคุณสรยุทธ์ครั้งนู้นเมื่อปีนู้นนะฮะก็เบาบางไปบ้าง
ใช่ครับ
แล้วมันมันก็มีปะปลายนะครับเพราะว่าเขายังใส่กันอยู่แล้วครับ
บิ๊กไอมันมีความเสี่ยงมากกว่าเพราะขนาด
เพราะขนาดอย่างเดียวครับ
เพราะว่าความจริงคอนแทคเลนส์ก็มีทั่วไปถูกไหม
ครับ
โอกาสที่จะติดเชื้อจากคอนแทคเลนส์ก็มี
ก็มีครับก็มี
ไม่ได้แปลว่าเฉพาะบิ๊กอาย
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
แต่ Big Eye ใครใส่
คือเราต้องรักษาความสะอาดอย่างดีมากๆแต่
ใช่ใช่ครับ
Big Eye คือ
โอกาสมันใหญ่กว่ามาตรฐานมันเลยคับตา คับลูกตาแล้วมันถึงคนเราก็เมื่อคับแล้วก็ยี่ทุกคนเป็นหมดครับจะถามดูนะฮะเคยใส่ Big Eye นี่รู้สึกตึงๆตาทุกคนเลยครับ คับคับตาทุกคน
Big Eye มันขนาดมันใหญ่ทำให้มันเกิดความเสี่ยง
ใหญ่ มัน
ที่มันระคาย
ใช่ครับ
ระคายปุ๊บเราขยี้
ยี่ครับ
ขยี้ปุ๊บเป็นช่องทางถ้ามีซูโดโมแนสอยู่ปุ้งเข้าเลย
จริงครับ
Big Eye เครื่อง ปกติ ใส่มาสองสามปี
ค่ะ
ตึงตึงตาใช่ไหมผมไม่เคยใส่ผมไม่รู้ผมกลัวผมกลัวคอนแทคเลนส์
มันไม่ตึงอะค่ะ มันจะเคือง มันจะครับครับพอเราครับเนี้ยค่ะ
อ่าเครื่อง
เราก็จะแบบเหมือนแบบขขยับมันอย่างเงี้ยค่ะ
เครื่องคือ
แล้วมันจะแห้งแห้งง่ายค่ะ
ง่ายๆเพราะมัน
ตาจะแห้งง่ายค่ะ
เพราะไม่รู้เขา Big Eye ไม่รู้ใช้อะไรทำนะเพราะว่ามันเป็นของผิดกฎหมายไงฮะ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนที่อยู่ในขวดละแค่ร้อยแปดสิบบาทปัจจุบันร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับ
จากนี้ไปกลัวไหม
กลัวแล้วค่ะ
ถ้าจะมีคำเตือนไปถึงเด็กๆเพื่อนๆ
ก็อยากให้ แบบว่าความสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูอย.ใช้ของที่มีมาตรฐานเนี่ยค่ะ
อืม
หรือไม่ถ้าไอ้นี่ก็คืออย่าใส่เลยดีกว่าค่ะ
อืม คุณหมอคือมันก็ระวังยากเหมือนกันเชื้อมัน มันมองไม่เห็นนะ
ใช่ค่ะ
แต่บิ๊กไอมันทำให้เกิดความเสี่ยง
ใช่ครับ
ถ้าจะมีคำแนะนำคือ
ก็คือผมว่าอย่าเรื่อง Big Eye นะฮะ อยากใส่อย่าไปใส่เลยครับนะฮะเรายังมีของถูกกฎหมายแล้วก็ที่ สิบสี่จุดห้า มิลเราเรียกว่า Color Tone นะครับซึ่งขายแบบถูกกฎหมาย
คือสีเพิ่มสี
สีเพิ่มสี
หรือเปลี่ยนสีลูกตาดำ
เปลี่ยนสีมีฮะมีครับ
ขนาด สิบสี่จุดห้า
สิบห้าครับ
ฝรั่งกับไทยมันต่างกันไหมสมมติ
ทั่วโลกมาตรฐานเดียวกันหมดครับเพราะเขาดีไซน์มาแล้วให้ใช้ได้ทั่วโลก แก้วตาดำของเราเนี่ยกว้างประมาณ สิบถึงสิบสอง มิล ไข่คอนแทคเลนส์ มาตรฐานจะเกินตาดำไป นะครับจะเกิน
จะเป็นขอบแค่นิดเดียว
ขอบแค่นิดเดียวครับขอบแค่แค่สองมิลครับ
เออถ้าจะอธิบายง่ายๆ
มันก็จะกลายเป็นสิบสี่ สิบ สอง สิบ สอง สอง สิบสี่
อ่า
แต่ Big Eye สิบเจ็ดมันก็ขยายกว้างเข้าไปมันก็คับลูกตาเคืองลูกตา Big Eye มีถึงสิบเก้า
ก็คือจะทำให้ตาดำมันใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นสิบเก้าเนี่ยนะฮะ
ถ้าสิบเก้าในโอกาสเสี่ยง
โอ้โห สูงสุด
มาตรฐานคือไม่เกิน สิบสี่จุดห้า
ใช่ครับ
มาตรฐานสากล
มาตรฐานสากล
ถ้าเกินกว่านั้นให้ถือว่ามีความเสี่ยง
ผิดกฎหมายมีความเสี่ยงสูง
ผิดกฎหมายด้วยมีความเสี่ยงสูงด้วย
เพราะเป็น วัสดุการเอ้ยเป็นเครื่องมือแพทย์ครับ
ออกพวกนี้ถือเป็นเครื่องมือแพทย์
เป็นนะครับ
คอนแทคเลนส์ถือเป็นเครื่องมือแพทย์
เป็นนะครับหลังจากที่เราเคลื่อนไปออกสื่อคุณสรยุทธ์หลังจากนั้นก็เป็นเครื่องมือแพทย์ครับ
เออ อ๋อเพราะฉะนั้นจะได้ควบคุมได้
จะได้ควบคุมได้แต่ก็
แต่ปัจจุบันก็ยังมีอยู่
เหมือนเหมือนเก่าครับ
เยอะแยะเลย
ยิ่งกว่าเก่าเลยครับ
ยิ่งกว่าเก่าด้วยเพราะมันแพร่ระบาดจริงๆ
ครับ ตอนนี้ผมว่าทุกที่มีเปิดขายขายขายของทุกตำบลนะครับที่มีเป็นอีเวนต์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย
ตลาดนัดผมพูดตรงๆ
มีหมดครับ มีหมดครับ
ตลาดนัดตามชนบทอะไรเนี่ยนะ
มีครับมีถึงทุกชนบทเลยครับตอนนี้
ระวัง
ครับ
ขออนุญาตเปิดดู
ค่ะ
นะฮะคือผมเป็นคนกลัวฮะ
เปิดเลย เห็นไหมฮะ
อ๋อ
เห็นแผลขาวๆตรงกลาง
โอ้มันใหญ่อย่างนี้เลยครับ
ครับเนี่ยนะครับ
โอ้มันใหญ่อย่างนี้เลย
ครับผม
เอาละฮะเห็นแล้วฮะ เต้เป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะขอบคุณ
ถือว่าเป็นบทเรียนเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังใช้ชีวิตได้
ครับ
เพียงแต่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นจริงๆจากความสวยงามชั่วข้ามคืน
มันไม่น่าจะเกิดขึ้น ครับ
กลายเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิต
เป็นเป็นครับ
วันนี้ขอบคุณมากที่กรุณาให้เกียรติมาเล่าให้ฟังนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณครับคุณหมอที่
ครับ
พยายามจะผลักดันเรื่องนี้นะครับขอบคุณครับและนี่คือเจาะข่าวเด่นครับสวัสดีครับ